รอด ดูไปด้วยกันจ้าโอ๊ย อ่า ทุกคนเห็นไหม อันนี้สาเอาทั้งไข่แล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยนะคะที่สาก็เอามาทดลองนะคะ เอามาแล้วเห็นไหมยังมีไข่เขายังเหลืออยู่นะคะ เนี่ย แต่เขาก็เพิ่งโตมาได้แค่นี้นะคะ ผ่านไปสองเดือนเนาะ แต่เขาก็ไม่ตายแต่ว่าไม่มีอาหารแล้วเนาะ นี่ ให้ดูถ้าใครสนใจนะคะถ้าเลี้ยงแบบไหนก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวสาก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เขาก็มีติดอยู่ในนี้นะคะ เห็นไหมแต่มูลเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่จ้ะเขาจะเป็นไส้เดือนตัวแบบนี้นะคะ ตัวสีแดงๆแบบนี้นะคะ แดงๆอ่า นี่เขาเขากินเก่งนะคะเขากินเก่งเดี๋ยวให้ดูนะคะ แต่สาไม่ได้เจาะรูนะคะและไม่ได้เจาะรูแต่ถ้าเจาะรูเนี่ย มันจะไม่ติดแบบนี้นะคะ มันจะแห้ง แต่นี้ก็คือว่าสาก็มาเลี้ยงไว้ เพราะว่ามันเป็นตัวตัวเล็กสาก็เลยให้เขามีความชื้นนะคะ อืม ทดลองมาก็นานนะคะ กว่าจะได้เป็นแบบนี้เนาะเลี้ยงไส้เดือน มันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ที่เราเลี้ยงเข้ามา แต่เขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบให้เราไปกวนเขาเห็นไหมเวลาเราทำอะไรแล้วเขาจะหลบเลยนะคะ เนี่ยตัวแดงๆแบบนี้นะคะ เลี้ยงเราก็เอามูลเข้ามาปลูกผักปลูกอะไรได้ดีมากเลยนะคะ เนี่ย ตัวแดงตัวแบบนี้นะคะทุกคน โอเคจ้ะเดี๋ยวเรามาดูในนี้กันเนาะทีนี้ว่าเป็นยังไง เขาสองที่เขาสองเดือนที่เขาผ่านไปเนาะนี่สองเดือนก็ได้แค่นี้นะคะ เขาก็โตมีอันโตมั่งไม่โตมั่งเนาะอ่านี่จ้ะ เห็นไหมไข่เขาแต่ไม่ค่อยมีแล้วนะไข่เขาเพราะว่าเขา ฟักเป็นตัวหมดแล้วนะคะสาคิดว่าเนาะเออคงไม่หมดก็ เดี๋ยวสาก็จะเปลี่ยนให้อาหารเขานะคะทุกคน โอเคจ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ลองเลี้ยงดูก็ได้นะคะ ลองเลี้ยงดูนะ คนไหนที่ชอบตกปลาเลี้ยงทำเป็นอาหารปลาหรือว่าเลี้ยงเอาทำปุ๋ยส่วนสาในสาเอามาทำปุ๋ยใส่ที่ บ้านของสานะคะ ที่สวนนะคะสาก็เลี้ยงเอามาทำปุ๋ยนะคะ ดีมากเลยเห็นไหมนี่ ตัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวสาก็ เอาส่งทางไปรษณีย์ได้นะคะ อันนี้เฉพาะในสวีเดนนะคะ เฉพาะในสวีเดนเนาะที่สาส่ง สาก็ส่งไปทั้งไอ้ทั้งดินแบบนี้นะคะ ที่เขาเรียกเนาะอ่านี่จ้ะแต่เห็นไหมเขาเขาไม่ยังไม่โตนะคะ ทุกคนเขายังไม่ได้โตเต็มที่ เพราะว่าอันนี้เป็น เอเบบีเขาอยู่เนาะเออเป็นตัวน้อยเขาอยู่นะคะ ทุกคนนี่ เพราะว่าเขาเพิ่งโตเนาะเห็นไหมเขาจะยุงนี่สู้ดิมันยังจะมา จิ้มเราอยู่นะยุงเยอะมากเลยทุกคน นี่จ้ะ อืมเนี่ยเขาไม่ชอบเลยนะ เวลาเราทำอะไรตัวเขาจะแดงๆแบบนี้ ลงไปเลยจ้ะลงไปเลยใหญ่นี่อ่าเห็นไหมเวลาสาเขี่ยเขานะสาเขี่ยเดี๋ยวเขาก็ไม่ชอบ